การสร้างเรื่องบิดเบือนโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ผ่านมา ที่คนบางกลุ่มเขาชอบอ้างคำว่าเสรีภาพในการพูด เสรีภาพในการตั้งคำถาม แต่สิ่งที่พูดออกมาเนี่ยโดยมากนะครับมีแต่คำกล่าวหาที่ฟังเข้ามาทั้งนั้น ซึ่งประเด็นหลักๆเลยก็คือ การกล่าวหาว่าในหลวงอยู่เบื้องหลังเรื่องต่างๆ คอยเรียกให้ใครต่อใครเข้าวังไปสั่งให้ทำนู่นทำนี่ เกิดอะไรขึ้นก็เป็นเพราะท่าน รัฐประหารท่านก็อยู่เบื้องหลัง เรียกได้ว่าเจ้าคือเทวดาเลย แล้วเชื่อไหมครับว่าจนถึงทุกวันนี้คำกล่าวหาต่างๆเหล่านี้ก็ยังคงเป็นคำกล่าวหาที่ไม่เคยมีมูลความจริงเลย ซึ่งทางรือหรือนักวิชาการหลายๆท่านก็เคยออกมาให้ข้อเท็จจริงเรื่องนี้หลายครั้งแล้ว แล้วหลายคนก็ได้รับรู้ข้อมูลเอาไปคิดวิเคราะห์กันเยอะแยะมากมาย
และหลายคนคงยังไม่รู้นะครับ ว่ายังมีบุคคลอีกคนหนึ่งที่เขาออกมายืนยันอีกเสียงว่าคำกล่าวหาที่ว่าในหลวงอยู่เบื้องหลังเรื่องต่างๆ ทั้งเรื่องการรัฐประหาร การปราบปราม หก ตุลา การสั่งฆ่าคนเสื้อแดง ไปจนถึงการสูญหายต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้
ใครเหรอครับ
อาจารย์สมศักดิ์ เจียมธีรสกุลไงครับ
อาจารย์สมศักดิ์เนี่ยนะครับออกมาปกป้องสถาบันเหรอครับ
จะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับ หรือจะบอกว่าอาจารย์สมศักดิ์เนี่ยออกมาพูดข้อเท็จจริงที่สมเหตุสมผลก็ได้นะครับ
มันดูไม่เหมือนอาจารย์สมศักดิ์เลยนะครับ
นั่นสิครับ มีคลิปโฟนอินที่อาจารย์สมศักดิ์ได้แสดงทัศนะเอาไว้อย่างเผ็ดร้อนเลยนะครับ ซึ่งเป็นการโฟนอินในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยอาจารย์สมศักดิ์ยืนยันว่าตั้งแต่ไหนแต่ไรมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคสมัยใหม่เนี่ย เจ้าไม่เคยเรียกใครเข้าวังไปสั่งการให้ทำโน่นทำนี่เลยนะครับ มันเป็นไปไม่ได้ แม้แต่กับทหารเองเขายังต้องรักษาระยะห่างกันเลย โดยเฉพาะในสมัยของในหลวงรัชกาลที่เก้า ที่ในช่วงหลังๆมาเนี่ยระยะห่างของความสัมพันธ์เหล่านี้เนี่ยก็ยิ่งห่างออกไปอีก
คุณต้องเข้าใจอย่างนี้คือเวลาคนศึกษาเรื่องเจ้าเนี่ยนะฮะโดยความสัมพันธ์ของเขากับส่วนต่างๆเนี่ยมันมีลักษณะที่มันจารีตนิยมเยอะคือคือมันไม่ใช่แบบสมัยใหม่คือพอเราพูดถึงสมัยใหม่เนี่ยเอาอย่างทักษิณเป็นหัวหน้าพรรคเป็นนายทุนพรรคหรือเป็นนายกเนี่ยเราคิดถึงแง่เอาเรียกคนนู้นคนนี้มาสั่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเจ้าเนี่ยแต่ในแต่เขาไม่เคยทำแบบนี้มันทำไม่ได้คือแม้กระทั่งกับทหารเองเนี่ยเขาต้องรักษาความสัมพันธ์ในลักษณะแบบแบบเจ้าอ่ะนึกออกอย่างในหลวงภูมิพลเองเขาซึ่งจริงเนี่ยหลังๆก็เจอคนน้อยมากนะฮะมีความสัมพันธ์กับกับคนในลักษณะที่กับเปรมเองก็ก็สัมพันธ์น้อยนะนี่พูดจริงๆหลายปีบางทีไม่เคยเจอกันมีอะไรเงี้ยแต่แต่คือกลไกเหล่านี้มันเป็นกลไกที่ที่พิทักษ์สถานะของเจ้าไว้ไงฮะแล้วเขาแล้วเขาพยายามจะทำอะไรก็ตามที่เขามองว่ามันจะสามารถพิทักษ์สถาบันนี้ได้หรือไม่ก็ถ้าเขามองว่ามันมีอะไรที่เป็นอันตรายต่อสถาบันนี้เขาพยายามจะจะเล่นงานสิ่งที่เขามองว่าเป็นอันตรายนั้น
อืม อ๋อ อืม
คือเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าในหลวงและพระราชวงศ์ในความหมายของ Royal Family เนี่ยถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านเลยก็คือเป็นครอบครัวเล็กๆครอบครัวหนึ่งซึ่งท่านต้องระวังรักษาระยะห่างหรือระยะของความสัมพันธ์กับทุกๆฝ่ายอยู่แล้วแล้วยิ่งความสัมพันธ์ระหว่างท่านกับองค์กรต่างๆโดยเฉพาะรัฐสมัยใหม่ตั้งแต่นายกลงไปจนถึงพรรคการเมืองเนี่ยยิ่งเป็นไปไม่ได้ครับเจ้าเป็นครอบครัวเล็กๆซึ่งไม่เคยมีความสัมพันธ์เป็นทางการกับพรรคการเมืองและองค์กรมวลชนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่ในหลวงจะเรียกใครต่อใครเข้าไปสั่งให้ทำอะไรต่อมีอะไรเนี่ยอาจารย์สมศักดิ์เขายืนยันชัดเจนครับว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้
จริงๆแล้วเนี่ยคุณต้องเข้าใจว่าวังเนี่ยหรือ Royal Family ซึ่งมีคนน้อยมากอะใช่ไหมโดยเฉพาะ background ที่บอกเนี่ยฮะก็คือเป็นเป็นครัวที่เล็กมากอะไรเงี้ยแต่ว่าเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องระวังมากในความสัมพันธ์กับทุกฝ่ายเลยนะฮะ
ครับ
คนของเขาที่เป็นคนของเขาจริงๆเนี่ยมีไม่กี่คนหรอกก็คืออย่างพวกพระองค์เจ้าไทยหรืออันนี้อันนี้ใกล้ชิดจริงนะแต่ว่าความสัมพันธ์กับกลไกรัฐส่วนอื่นๆโดยเฉพาะกลไกรัฐสมัยใหม่เนี่ยตั้งแต่นายกจนถึงผบ.ทบ.ไปถึงพรรคการเมืองยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะแล้วยิ่งช่วงหลังความสัมพันธ์ระหว่างวังเนี่ยวังในความหมายที่เจ้าที่เป็นครอบครัวเล็กๆเนี่ย
วัชโรไทย
กับการเมืองที่กว้างออกไปเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะการเมืองของระดับพรรคการเมืองเนี่ยมันยิ่งห่างใหญ่เลยนะฮะเจ้าเขาไม่เคยมีความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการกับพวกพรรคการเมืองและองค์กรมวลชนพวกนี้อยู่แล้วไงฮะเขาอยู่ๆเขาจะเรียกคนพวกนี้เข้าไปเพื่อสั่งนู่นสั่งนี่ต่อให้เรียกไปอย่างลับๆเนี่ยมันก็ทำไม่ได้นะฮะเขาเขาระวังเขารักษาลักษณะเรื่องพวกนี้มาก นานๆเนี่ยในช่วงวิกฤตใช่ไอ้การวิเคราะห์การเมืองสมัยใหม่เนี่ยของโดยเฉพาะของกูรูทั้งหลายแล้วก็มันลงมาดูแล้วเสื้อแดงเต็มไปหมดเนี่ยมันง่ายอ่ะคือเวลาคุณพูดว่าคนนั้นสั่งคนนี้สั่งคนอย่างนู้นอย่างนี้สั่งเนี่ยมันมันเหมือนเข้าใจง่ายไงแล้วเหมือนเออเป็นรูปธรรมดีอ่ะแต่ในทางรูปธรรมปฏิบัติมันไม่ใช่หรอกอย่างที่ผมเคยพูดไปแล้วที่เสื้อแดงที่ว่าเนี่ยคนนั่นสั่งฆ่าหาสั่งยิงอะไรเนี่ยพูดกันตรงๆนะมันไม่มีหรอกนะฮะในยุคนี้มันไม่มีว่าเออเจ้าเรียกคนนี้เข้าไปในวังให้คุณฆ่าเสื้อแดงเลยมันมันไม่มีหรอก
โอเคว่าถ้าในช่วงวิกฤตของบ้านเมืองเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องที่นานๆจะเกิดขึ้นทีในหลวงท่านจึงจะมีบทบาทในการให้คำแนะนำเพื่อคลี่คลายความขัดแย้งต่างๆซึ่งนี่ก็เป็นพระราชอำนาจตามประเพณีการปกครองและก็เป็นพระราชอำนาจตามรัฐธรรมนูญอยู่แล้วนะครับอย่างในกรณีของหกตุลาเนี่ยอาจารย์สมศักดิ์ซึ่งเป็นคนที่ทุ่มเทศึกษาค้นคว้าเรื่องหกตุลามาทั้งชีวิตเขายังยืนยันชัดเจนครับว่าคำกล่าวหาที่ว่าในหลวงหรือพระราชวงศ์เป็นคนออกคำสั่งให้สังหารนักศึกษาหรือว่าเป็นคนที่สั่งลูกเสือชาวบ้านให้เข้าไปบุกธรรมศาสตร์ทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องโกหกครับ
แต่ที่มันน่าสนใจของการเชื่อแบบนี้เนี่ยมันผมว่ามันเป็นด้านกลับอะคือจริงๆแล้วเสื้อแดงจำนวนมากเลยเนี่ยมาจากเอาเข้าจริงก็คือเชียร์เจ้านั่นแหละหวังชาวบ้านทั้งหลายแหละก็เชื่อเจ้าแล้วคือผลจากการโฆษณาชวนเชื่อของรัฐไทยเข้ามาในหมู่ชาวบ้านซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าในหลวงเป็นคนช่วยเรื่องสิบสี่ตุลาเป็นคนออกมาระงับศึกสิบสี่ตุลาเป็นคนออกมาระงับศึกพฤษภาธมิฬเนี่ยซึ่งความจริงแล้วมันมีความซับซ้อนกว่านั้นเนี่ยแต่มันเข้าไปในหัวชาวบ้านเยอะจนกระทั่งว่าพอถึงปีห้าสามเนี่ยในหลวงไม่ออกมาเนี่ยในหลวงไม่ออกมาขึ้นมาผมมันก็เลยสวิงกลับเลยไงจำไปความรู้สึกว่าเออเขาสั่งฆ่าความจริงถามว่ามีการสั่งฆ่าจริงไม่มีหรอกแม้นั่งหกตุลาเนี่ยก็ไม่มี
แค่ไม่ห้ามก็โหดแล้ว
เอาเหรอ
หกตุลาเนี่ยหกตุลาเนี่ยผมทุ่มเวลาศึกษาทั้งชีวิตเนี่ยเราพยายามจะหา connection อันนี้ให้ได้แต่ความจริงแล้วมันไม่มีเดิมทีเดียวความสัมพันธ์แต่ไหนแต่ไรเขาไม่เป็นความสัมพันธ์ที่ในแง่สั่งแบบนั้นอยู่แล้ว
มีแค่เพลงเราสู้เอง
อืมอืม
ฮะ
อาจารย์สมศักดิ์เขาพยายามทุ่มเทเวลาศึกษาหาความสัมพันธ์หรือว่า connection ที่ว่าในหลวงจะสามารถออกคำสั่งเหล่านี้ได้ซึ่งปรากฏว่าไม่มีครับแล้วก็ไม่สามารถทำได้ด้วยไม่ว่าจะสั่งการอ้อมๆหรือแบบลับๆก็ไม่มีทางเป็นไปได้ซึ่งมันก็กลับไปเรื่องเดิมที่เราพูดกันเมื่อกี้ไงครับว่าเจ้าไม่เคยมีความสัมพันธ์กับองค์กรทางการเมืองหรือทหารจนถึงขนาดจะสั่งการอะไรแบบนั้นได้
อยากเอาอย่างง่ายย้อนกลับไปที่หกตุลานะแม้ทั้งอย่างลูกเสือชาวบ้านเนี่ยเขาสั่งไหมว่าให้ไปบุกธรรมศาสตร์เขาไม่ได้สั่งหรอก
แต่เขาสั่งทางอ้อมหรือเปล่า
แต่แต่เขาเขา
ไปทำอะไรหน่อยอะไรเงี้ย
ผมผมคิดว่าแม้กระทั่งแม้แม้กระทั่งอ้อมๆแบบนั้นก็ไม่น่าจะมีแต่เขารู้ไหมว่ากำลังทำอยู่รู้
อ๋อเหรอ
ที่สำคัญก็คือองค์กรรัฐทุกวันนี้นะครับ มีความเป็นสมัยใหม่ คือมีลักษณะ modernize ขึ้นเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะทำอะไรสั่งการอะไรก็แล้วแต่ อันนี้คือพูดถึงทั้งองค์กรเลยนะครับ ทั้งระบบกลไกรัฐหรือระบบราชการเนี่ยมันจะต้องมีความเป็นทางการ และอย่างที่บอกไปนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับกลไกรัฐในทุกๆวันนี้เขารักษาระยะห่าง ซึ่งเป็นความสัมพันธ์ในเชิงแบบ modern มันก็ยิ่งขัดแย้งกับการที่มีคนออกมาบอกว่าในหลวงท่านสั่งการอยู่เบื้องหลังแบบลับๆ คือการพูดกล่าวหาเนี่ยมันง่าย เกิดอะไรขึ้นนิดขึ้นหน่อยก็บอกว่าในหลวงอยู่เบื้องหลัง พูดแบบนี้ง่ายครับ แต่โลกทุกวันนี้มันไม่ใช่แบบยุคโบราณแล้วไงที่พระมหากษัตริย์จะมีพระราชอำนาจมากมายอะไรขนาดนั้น ทั้งหมดเนี้ยอาจารย์สมศักดิ์เขาเป็นคนพูดไว้เองนะครับ
ประเทศไทยก้าวกระโดดเป็นอุตสาหกรรมเนี่ยระบบราชการทั้งหลายแหล่มันนั้นเนี่ยคือถ้าไม่มีการสั่งจริงๆเนี่ยมันมันมันก็คือไม่ได้สั่งในความหมายที่เออคุณสั่งให้ทำนู่นทำนี่เนี่ยแล้วความสัมพันธ์กับระหว่างเจ้ากับกลไกรัฐพวกนี้เนี่ยมันยิ่งมีลักษณะในเชิงแบบแบบ modern อย่างเงี้ยที่ว่าโอ๊ยคุณเรียกไปสั่งการเรียกอะไรนี่น้อยมากจริงๆแต่ยิ่งหลังๆเนี่ยเป็นเวลาเป็นสิบสิบปีแล้วมันแทบไม่มีกรณีอย่างนี้เลยแล้วพอพอมันแทบไม่มีกรณีอย่างนี้ความสัมพันธ์ของเขากับกลไกส่วนอื่นๆเนี่ยไม่ว่าอย่างพรรคการเมืองทหารเป็นอะไรมันก็เลยมีนะ informal หรือแบบไม่เป็นทางการเยอะ
อีกประเด็นที่อาจารย์สมศักดิ์พูดไว้อย่างน่าสนใจก็คือ กรณีของกลุ่มเสื้อแดงครับ ซึ่งการโจมตีว่าในหลวงอยู่เบื้องหลังคอยสั่งการเรื่องต่างๆ จริงๆแล้วเนี่ยก็เริ่มต้นมาจากกลุ่มใต้ดินของคนเสื้อแดงนี่แหละครับ แล้วก็ลุกลามขยายมาจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งอาจารย์สมศักดิ์พูดด้วยว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นตลกร้ายหรือว่าไอรอนีมากๆ เพราะว่าคำกล่าวหาของกลุ่มคนเสื้อแดงเนี่ยซึ่งผมรวมให้ถึงคนบางกลุ่มในทุกวันนี้ด้วยนะครับ ที่บอกว่าในหลวงคอยสั่งการคอยวางแผนทุกอย่าง เรียกได้ว่าคนเดียวเนี่ยอยู่เบื้องหลังทุกสิ่งทุกอย่างเลย ซึ่งการออกมาพูดแบบนี้เนี่ยมันยิ่งเป็นการสร้างภาพให้เจ้ากลายเป็นเทวดาครับ เพราะว่าคนที่มีอำนาจล้นฟ้าสามารถทำอะไรต่างๆ ทั้งหมดนี้ได้เนี่ยมีแต่เทวดาครับ เพราะฉะนั้นยิ่งมีการออกมาพูดโจมตีเจ้ามากขึ้นเท่าไหร่ ก็ยิ่งเป็นการสร้างภาพให้เจ้าเข้าใกล้คำว่าเทวดามากขึ้น โดยที่กลุ่มคนที่ออกมากล่าวหาเนี่ยเขาก็ไม่รู้ตัวครับ พูดง่ายๆเลยก็คือวิธีการแอนตี้เจ้าของกลุ่มคนพวกนี้เนี่ยมันตรงกับวิธีการเชียร์เจ้าโดยที่เขาไม่รู้ตัวเลย ซึ่งมันก็เป็นตลกร้ายอย่างที่อาจารย์สมศักดิ์ว่าไว้จริงๆด้วย
ซึ่ง irony ของเรื่องทั้งหมดในฐานะที่ผมเป็นนักวิชาการที่คอยคอยเรียกว่า observe หรือศึกษาเรื่องการเมืองไทยนะมันมันเป็นตลกร้ายหนักมากๆเลยว่าโดยที่ไม่รู้ตัวเนี่ยพวกที่ anti เจ้าเนี่ยจริงๆแล้วในวิธี anti เจ้าหรือวิธีคิดของการ anti เจ้าเนี่ยมันตรงกับวิธีเชียร์เจ้าโดยไม่รู้ตัวเลยคือคือมองเจ้าเป็นเทวดาที่มีความสามารถอย่างมหาศาลเลยอยู่เบื้องหลังทุกอย่างวางแผนทุกอย่างวางแผนได้หมดเลยจะทำรัฐประหารครั้งนู้นครั้งนี้เมื่อไหร่ทำอย่างนู้นอย่างนี้เมื่อไหร่จะสั่งการอย่างนี้เมื่อไหร่อะไรเงี้ย
คือถ้าพูดกันแบบเป็นกลางเลยนะครับ หลายๆ เรื่องที่อาจารย์สมศักดิ์เคยพูดไว้เนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างมั่วมาก แต่ว่าทัศนะทั้งหมดในคลิปโฟนอินของอาจารย์สมศักดิ์ครั้งนี้เนี่ยลองฟังดูดีๆ ไม่ว่าจะมองจากมุมไหนเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตรรกะที่สมเหตุสมผลแทบทั้งนั้นเลยครับ
อยากให้ลองวางอคติลงครับ แล้วก็ฟังคำพูดของอาจารย์สมศักดิ์ดูดีๆ ลองคิดวิเคราะห์ดูดีๆนะครับ แล้วจะเห็นว่าคำกล่าวหาในหลวงและพระราชวงศ์แทบทุกเรื่องที่ผ่านมาไม่อยู่บนพื้นฐานของความเป็นไปได้เลย แล้วคำกล่าวหาพวกนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไง เกิดมาจากใคร แล้วก็เกิดขึ้นด้วยจุดประสงค์อะไรคำตอบทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ในคำพูดของอาจารย์สมศักดิ์แล้วนะครับ แล้วแบบนี้เนี่ยบรรดาสาวกจะไม่ฟังอาจารย์หน่อยเหรอครับ
นึกออกไหมฮะคนที่เป็นได้อย่างนี้ขนาดนี้จริงๆอ่ะคืออะไรคือเทวดาฮะ